สวัสดีค่ะ วันนี้เอาพอกับยายสีเมียฝรั่งขี้นกนะคะ วันนี้เข้ามาเที่ยวทะเลกันนะคะ เที่ยวทะเลกันค่ะ ทะเล ทะเลทะเลฮอลแลนด์ค่ะ Noordwijk ค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญมานำนะคะ อันนี้พี่น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อยค่ะอ่าเป็นคนจังหวัดเดียวกันนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะแต่ว่าคนอยู่ละอำเภอโดนๆจังได้มาพ้อกันเทื่อนึงจักกันมาจากปีแล้ว
แล้ว
ยี่สิบยี่สิบกว่าปีเนาะ
แม่แม่
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
แม่
พออยู่คนละเมืองจ้ายายศรีนี่อยู่อัมสเตอร์ดัมแล้วเนาะแม่นบ่
อ่ะอ่า
อยู่ใกล้ใกล้รอตเตอร์ดัม
แม่จ้ะแม่
แต่ว่ายายน้อยนี่อยู่ใกล้อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัม ไก่อัมสเตอร์ดัม
โดนๆจะมีโอกาสได้มาพ้อกันวันนี้ก็เลยพากันมาเที่ยวทะเลจ้ามาเที่ยวทะเลมาเปิดหูเปิดตา
เสียงลมอาจสิแห้งกว่าเสียงคนเลยเด้อจ้ะ
หนาว บอกไว้ก่อนว่าหนาว แต่ว่ากับพ่อทนได้ หนาวพ่อทนได้ค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญนะคะยายหน่อยค่ะยายหน่อย
เออยายน้อยค่ะยายน้อย <laughs> ยายน้อยจ้ายายน้อยยายน้อยยายน้อยเป็นคนกาฬสินธุ์เด้อจ้าเป็นคนเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็อ่า
แนะนำตัวก่อน ยายสี
จังหวัดเดียวกันจังหวัดเดียวกันก็ยายศรีแต่ว่าคนอยู่คนละอำเภอยายน้อยอยู่พะยังตลาดเด้อจ้ายายน้อยปากเสียขนาดนี้ค่ะ
จากจังหวัดเดียวกัน
บอกไว้ก่อนนะคะด่าเก่ง ด่า
ว่าเดี๋ยว
ด่าเฉพาะคนที่คนที่นั่นดอกว่ามันว่าด่าทั่วไปเนี่ยนิสัยนิสัยทั่วไปค่ะร่าเริงจ้าร่าเริงน่ารักน่ารักจังซั่นล่ะ
เว่าเว่าหยอกเด้อค่ะเด้อ
เว้าหยอกเด้อค่ะเว้านัวหัวมันซื่อๆดอกเออนิสัยที่แท้จริงนะอุ้ยน่ารักน่ารักจ้า
ไปยาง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  ยาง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 
อุ้ยหนาว
โอ้ยลมแห้งค่ะพี่น้อง
ฝนตกพร้อม
พี่น้องจ้ามึงได้เห็นแวบๆอยู่คนว่าแม่นหยังเด้อจ้านั่น เจ้าลงเล่นน้ำได้นั่น
โอ้เขาเจ้าลงเล่นน้ำกันแม่นนั่นน่ะ
มา
บ่แม่นนกนะจ้าบ่แม่นนก
เอาซุ่มไปเบิ่งก่อน
บ่แม่นนกนะค่ะหัวคน
มาก็เจ้าเล่นน้ำอีหลีได้นั่น โอ้ย โอ้ยพี่น้องจ๋า โอ้ โอ้มึงเขาเจ้าเล่นน้ำไหมเนาะ แม่โอ้เขาเจ้าเล่นโต้คลื่น โอ้เพิ่นเล่นโต้คลื่นได้พี่น้อย
แม่นบ่
เออ อันนี้
โอ้ยอยากพวกมีอีกที่เห็นเจ้าไป
เออ เออเด็กเด็กเห็นเห็นอยู่นี่
ไป ไปท้ายไปทางคนเจ้า
เออ แล้วเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งเล่นโต้คลื่นกันข้าวนะ เอาอยู่ไสล่ะ
อากาศหนาว
ไม่ได้ได้เห็นอยู่
สงสัยค่ะค่ะพูดมันสิฝนตกเลยไหนพูดมาแล้วมาแล้ว
นั่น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  ลองยังไปทางคุณค่ะ เดินเดินไปทางโน้น
อากาศหนาวพอทนได้
ความหนาวพอทนได้นะคะ ไปค่ะ นี่นะคะทะเลฮอลแลนด์นะคะ Noordwijk ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันค่ะ ทะเลฮอลแลนด์ก็ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงแน่นะจ๊ะว่า แห้งค่ะ จะได้ยินแต่เสียงลมนะคะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆค่ะเนาะ เอาจังไหนกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายสีเมียฝรั่งขี้นกด้วยค่ะ
เป็นนักไปเป็น
ยายสีเมียฝรั่งรวยๆเออว่าเออโอเค
จ้ะ โอเคจ้า
พบกันที่ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ